สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาให้ LINE ใน PC ของเรานะครับ pop-up แจ้งเตือนแบบใหญ่ ๆ เลยนะครับ ทีนี้เราไปตั้งค่าเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ LINE เรานะครับ LINE นี้นะครับ ถ้าเราต้องการขยายให้เต็มเราก็มากดตรงนี้นะครับ อันนี้คือ LINE เต็มแล้วนะครับ ผมว่าเอาแบบ เล็ก ๆ ดีกว่านะ สมมุติว่าผมต้องการให้เขา pop-up แจ้งเตือนนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่การแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้รูปใหญ่ ๆ นะครับ ก็มาที่ Windows ตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการให้การแจ้งเตือนเป็นแถบเล็ก ๆ นะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่าเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ผมลงส่งข้อความไปนะครับ แล้วก็ดูการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะเป็นแถบเล็ก ๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาตั้งที่ Windows นะครับ ผมจะส่งรูปเดิมนะครับ ขนาดเท่าเดิมไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับ การแจ้งเตือนเขาจะใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ถ้าเราสนใจใหญ่ ๆ แบบนี้ก็ต้องมาติ๊กที่ Windows นะครับ และทีนี้วิธีการแจ้งเตือนนะครับ การที่มี Pop up ตะกี้นะครับเขาก็รำคาญนะครับ ไม่มี Pop up แจ้งเตือนนะครับ เราติ๊กออกตรงนี้นะครับ จะแสดงตัวอย่างข้อความหรือไม่ ถ้าเราต้องการให้เขาแสดงนะครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาแสดงข้อความนะครับ เราก็เอาที่ติ๊กออกนะครับ ผมลองส่งนะครับ ผมส่งคำว่าสวัสดีครับไปนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับเขาเพียงบอกว่าคุณได้รับข้อความใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เอาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กตรงนี้นะครับ เราส่งไปใหม่นะครับคำว่าสวัสดีครับนะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีข้อความแสดงนะครับ ตรงนี้นะครับเสียงแจ้งเตือนเราต้องการเสียงแจ้งเตือนหรือไม่ หรือว่าแบบไหนเราก็สามารถติ๊กได้นะ ตอนนี้ผมไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการรบกวน แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่คิดว่าไม่เป็นการรบกวน เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ และเขาให้เลือกด้วยนะครับ ว่าจะเอาเสียงแบบไหน ผมจะเอาเสียงนกหวีดนะครับ ผมก็ส่งไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเสียงนกหวีดนะครับปั๊บแล้วก็แสดงข้อความหรือเสียงแจ้งเตือนด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ต้องการเมื่อไหร่เราก็มาติ๊กออกอย่างนี้นะครับ และตรงนี้เป็นเงื่อนไขอีกนะ ตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนบนมือถือเมื่อเข้าสู่ระบบเวอร์ชัน PC นะครับ จะได้รับแจ้งเตือนเมื่อล็อกไลน์การใช้งานเกิน 3 นาทีนะครับ อันนี้ผมไม่ติ๊กนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้แจ้งเตือนทั้งในมือถือและในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับมันเริ่มเลยนะครับ ถ้าเราตั้งตรงนี้ไว้เป็น Windows นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ สมมติเราเล่นคอมอยู่ เราต้องการใช้งานใน LINE ด้วยนะครับพอเขาแจ้งเตือนอะไรเราไม่ต้องไปเปิดซ้ำเลยนะครับ เพราะว่าเขาเห็นเต็มๆเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งค่าแจ้งเตือน pop-up ให้เป็นภาพใหญ่ๆนะครับ โดยเข้าไปตั้งที่ Windows นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ